วันนี้ชอบตัวนี้มาก ใครจะวิ่งจะลูดวิ่งลูด2มาล้านเปอร์เซ็นต์ ใครจะวิ่งจะลูดวิ่งลูด2มาล้านเปอร์เซ็นต์ ชอบมากใครรอเลขทูบรอแป๊บนึงค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมา ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวให้ดูเลขทูบ อันนี้แนวทางฮานอยนะคะแนวทางฮานอยใครแคปแล้วกด2ขึ้นมาแอดมินเช็คให้หน่อยมีคนกด2ไหม ลูกค้าค่ะใครจะโอนโอนได้เลยเหลือเวลาโอนอีก4นาที ใครจะโอนโอนได้เลยเหลือเวลาโอนอีก4นาที2มาแล้วนะลูกค้าค่ะอันนี้คือแนวทางฮานอยต่อไปไปที่เลขทูบค่ะ รู้ว่ารอเลขทูบกัน เลขทูบเหลือหนึ่งขอเขียนกระดาษให้ด้วยเพราะว่า ไม่ใช่อะไร ลูกค้าขา ฟังนะ เลขทูบวันนี้ยังไงก็ต้องแตกเล่นฮานอย และลาวยังไงก็รับทรัพย์รับอั่งเปากันวันนี้ ได้ทุกคน เชื่อหนูไหม ลูกค้าจ๋าเลขทูบตัวนี้ ตรงกลางทุกคนน่าจะมองออกว่ามันคือเลขอะไรมันหายไปตีไปเป็นศูนย์เลยค่ะ มันหายไปตีไปเป็นศูนย์ ลูกค้าขามันหายไปตีไปเป็นศูนย์ มันหายไปตีไปเป็นศูนย์ ลูกค้าขาดูเลขทูบ ลูกค้า เลขตรงกลางทุกคนมองออกว่ามันคือเลขอะไร แต่ตัวที่มันหายไป ทำให้มันเป็น4ตัวหวยลาวหวยฮานอยต้องแตกเลขทูบเราแตกทุกวันใครมีเงินน้อยงบน้อยวิ่ง2รูด2รวย ใครมีเงินน้อยงบน้อยวิ่ง2รูด2รวย ใครที่มีเงินน้อยงบน้อยงบไม่พอลูกค้าจ๋าวิ่ง2รูด2รวย